สวัสดีค่ะ ซีมค่ะ อุสมาดารามันจาก Channel เด็กไทยไกลบ้านค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ทำความรู้จักกับตัวตนของเจ้าของ Channel เด็กไทยไกลบ้านไปแล้ว สัปดาห์นี้จะพาไปเจาะลึกกับเรื่องราวของการทำคอนเทนต์ Channel YouTube กันให้มากขึ้นครับ
สำหรับตัวซิมเนี่ยไม่ได้ทำตัว YouTube หรือว่า Facebook เป็นงานหลักเนาะเราเป็น Content Creator ที่ทำเป็นงานอดิเรก แน่นอนว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของเวลานะคะ เพราะว่าซิมทั้งคิดคอนเทนต์เองถ่ายเองตัดต่อเองลงเองทุกอย่างเลย คือแบบทำตั้งแต่ pre production จนถึง post production ด้วยตัวเองหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำวิดีโอ 1 คลิปอะค่ะ มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะทำให้ในระยะหลังเนี่ยเราก็ลองคิดดูแล้วว่าเทรนด์การเสพสื่อโซเชียลมีเดียของคนในสมัยนี้เป็นยังไง แล้วก็รวมถึงคนดูเราอะค่ะก็โตขึ้นด้วย หลังๆนี้ก็เลยลอง experiment ลองทำเป็นพอดแคสต์ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้เวลาน้อยลงเนาะ ส่วนตัวซิมคิดว่ายูทูบเบอร์แบบทุกๆคนน่ะ น่าจะต้องเคยเจอ hate comments หรือแม้แต่การทำ Facebook นะคะ ของซิมเนี่ยจะมีกรณีที่มุมมองในการใช้ชีวิตอาจจะไม่ตรงกัน หรือว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน แล้วก็มีการแบบมาคอมเมนต์แขวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ เข้าใจว่าอ่ะมันมี dynamic ของตรงนี้อยู่นะ เราก็พยายามที่จะแบบว่าเป็นกลางให้ได้มากที่สุดในสิ่งที่เรามองว่ามันเป็น fact เราก็พูดในฐานะ fact อันไหนที่เป็นความคิดเห็นของเราในประสบการณ์ของเรา เราก็ต้องพูดชัดเจนว่าอันเนี้ยคือความคิดเห็นของเราประสบการณ์ของเรานะ จริงๆเด็กไทยอยากพูดภาษาอังกฤษได้มากๆเลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่มันไม่เอื้อต่อการฝึกที่จะพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าทักษะการพูดเนี่ยมันจะต้องลองผิดลองถูกแล้วมีคนมาช่วย correct มันถึงจะ พัฒนาไปได้อย่างก้าวกระโดด เราเป็นคนไทยที่พยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นะ มันไม่แปลกอยู่แล้วที่เราจะมี accent ของภาษาแม่ติดมานะคะ ภาษาอังกฤษเราไม่ได้พูดเพื่อว่าให้มันแบบดูสวยดูแบบเป๊ะเหมือน native speakers อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเราเข้าใจเป้าหมายของมันหรือเปล่าว่ามันคือการสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการจะพูด ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องถูกต้องไพเราะ 100% ก็ได้ แต่ว่าพูดในสิ่งที่เราคิดออกมาให้ได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมี YouTube Channel นะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์เป็นของตัวเองเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าลองคิดดูว่ามันมีอะไรที่เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ในทุกๆวันน่ะ คือแบบทำไปเรื่อยๆได้ พูดถึงเรื่องนี้เรื่อยๆได้อย่างเงี้ยค่ะ เราเลือกสิ่งนั้นแหละเป็นคอนเทนต์ที่เราจะทำ อย่าคิดว่าการทำ YouTube มันคือเพื่อแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเราเริ่มแบบนั้นนะคะ เมื่อเราทำไปปั๊บแล้วมันไม่มีคนดูอะเราก็จะหยุดถูกไหมมันก็จะมีแบบไม่มีแรงที่จะทำต่อไป แต่ถ้าเราเริ่มจากจุดที่มันเป็นแก่นเป็นเหตุผลของเราที่จะทำสิ่งนี้จริงๆอะค่ะ ต่อให้ไม่มีคนดูเราก็จะไปหาทางให้มีคนดูให้ได้ เราก็จะไปแบบคอยดูว่า เอ้ย เขาอยากจะดูเรื่องอะไร มันคือมีกระแสอะไรในปัจจุบันที่เราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้แล้วผูกกับสิ่งที่เราเชื่อได้บ้าง น่าจะเป็นการคลิกอัปโหลดอะคลิกแบบโพสต์วิดีโอนี้ขึ้นไปอะเพราะว่ามันเป็นการปล่อยของ มันเป็นการที่แบบว่าบอกคนอื่นว่าเราทำอะไร เราเชื่ออะไร เรามีความรู้อะไรค่ะ